สวัสดีครับผมนายมานะชัย วงษ์ประชานะครับเป็นคุณครูจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหารนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับทุนในโครงการครุศิลป์นะครับ ในจำนวนสิบท่านนะครับที่ได้ไปศึกษาดูงานและก็แสดงนิทรรศการที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม โดยเนื้อหาของโครงการก็คือเก็บตัวนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ นะครับประมาณสี่วันนะครับกับศิลปินแห่งชาตินะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มีเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะให้เต็มที่เต็มความสามารถพร้อมกับรับการอบรมนะครับจากท่านศิลปินแห่งชาติที่คอยเดินดูพวกเราแล้วก็ให้คำปรึกษาคำแนะนำกับพวกเราในตลอดระยะเวลาประมาณสี่วันครับผม ถ้าเป็นความกดดันส่วนมากจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาในการเข้ามาอบรมแล้วก็ในการสร้างสรรค์ผลงานเพราะว่าแต่ละคนก็จะ มีการนำเสนอผลงานประมาณคนละสองชิ้นเป็นอย่างน้อยนะครับเมื่อแข่งกับเมื่อเทียบกับระยะเวลาแล้วทุกคนก็ต้องเต็มที่ นะครับให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้งานของตัวเองนั้นออกมาตรงตามคอนเซปต์ที่ตัวเองคิดไว้ครับการเตรียมตัวโดยส่วนมากแล้วอย่างตัวผมเองแล้วกันนะครับก็ มีการ กลั่นกรองในเรื่องของแนวความคิดเทคนิควิธีการในการสร้างสรรค์ผลงาน ให้ให้พร้อมให้ตัวเราพร้อมก่อนครับผมประสบการณ์นะครับที่ได้ศึกษาดูงานจากอเมริกาจริงๆแล้วนี่มันเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าหาได้ยากมากๆนะครับหนึ่งเราได้เห็นทั้ง museum ทั้งตัวผลงานเทคนิควิธีการตลอดจนการจัดการผลงานศิลปะของ museum เองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิแสงหรือแม้แต่ในเรื่องของ marketing นะครับในเรื่องของการจัดการในระบบนะครับของ museum แรกๆเราก็มองเราเห็นแต่ใน museum นะหรือว่าพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ในบ้านเราเองแต่ว่าพอเราไปเจอในต่างประเทศระบบการจัดการมันดีมากหรือแม้แต่การนำผลงานศิลปะเข้ามาใน museum ของเขาหนึ่งชิ้นมันมีแม้กระทั่งกระบวนการ ดูในเรื่องของปลวกนะพวกสิ่งที่มันจะทำลายในงานศิลปะในอนาคตอย่างนี้เป็นต้นนะครับถือว่าเป็นการจัดการที่ที่ดีมากๆซึ่งเรานำมาสามารถมาปรับใช้ ในกระบวนการในการจัด นิทรรศการในงานศิลปะของเราเองด้วยตลอดจนสามารถบอกหรือเล่าต่อได้ครับผมส่วน museum ที่ประทับใจเป็นพิเศษน่าจะเป็นที่ไวท์แมนนะครับเพราะว่าหนึ่ง เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนะครับแล้วก็แม้แต่เราเองเข้าไปเราบางบางจุดบางพื้นที่เขาก็ไม่อนุญาตให้เรา ถ่ายภาพนะครับเพื่อที่จะนำภาพออกไปเผยแพร่ข้างนอกเนี่ยจริงแต่ว่ารอบนอกเนี่ยก็ก็ถือว่า ทาง museum ก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับซึ่งบางชิ้นเป็นผลงานที่ที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะครับซึ่งหาดูในหนังสือ ได้ในบางที่เท่านั้นแล้วก็ยังยังได้สูติบัตรมานะครับจาก จากคนที่ดูแลนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่ประทับใจมากๆนะครับทั้งในเรื่องของการจัดการนะครับที่ทำให้มิวเซียมไม่เป็นมิวเซียมจนเกินไปทำให้มันดูน่าอยู่เหมือนบ้าน นะครับในส่วนของการไปดูงานแล้วก็นำมาต่อยอดในการพัฒนาผลงานของตัวเองนะครับหนึ่งละเราเมื่อเราได้เจอได้เห็นนะครับสิ่งแปลกๆใหม่ๆในในงานของต่างประเทศเองเราก็ได้หยิบมาปรับปรุงในรูปรูปแบบวิธีการกระบวนการคิดของเราตลอดจน โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยหน้าที่หลักคือเป็นครูด้วยผมก็ได้นำในเรื่องของกระบวนการการจัดการนะครับเข้ามาใช้ในห้องเรียนด้วย สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดหนึ่งคือหลักๆคือจะเป็นรูปแบบแล้วก็กระบวนการนะครับในการจัดการเช่นโดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงนิทรรศการนะครับในโรงเรียนมัธยมโดยส่วนใหญ่แล้วการแสดงนิทรรศการหรือการสร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนแล้วก็พอนักเรียนสร้างสรรค์ผลงานเสร็จไม่ถูกนำมาจัดนิทรรศการหรือแม้แต่ ให้เขาเกิดความภาคภูมิใจอันนี้ทางโรงเรียนเล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่าหนึ่งในหนึ่งภาคเรียนเนี่ยเราจะให้นักเรียนแสดงนิทรรศการหลังจากการสอบปลายภาคเสร็จหรือว่าแสดงนิทรรศการในช่วงของการสอบปลายภาคไปพร้อมคู่กันนะครับทุกคนนะครับจะได้แสดงนิทรรศการนะครับของตัวเองนะครับตอนนี้ก็กำลังที่โรงเรียนเองเนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายภาคเราเองก็จะจัดนิทรรศการทั้งออนไลน์และก็ onsite นะครับโรงเรียนตอนนี้ของผมนี่เป็นคุณครูอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ โรงเรียนสามารถ onsite ได้นะครับเพราะเป็นโรงเรียนประจำนะครับแล้วก็จะมีการจัดนิทรรศการของกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้เองนะครับ อันนี้ก็ผมถือว่าเป็นเป็นหัวใจของของการนำมาพัฒนา งานของระดับมัธยมนะครับเพราะว่าอย่างน้อยให้เด็กเขาได้เกิดความรักแล้วก็ความภาคภูมิใจในการนำเสนอผลงานของตัวเองด้วยเช่นกันครับผม ในส่วนนิทรรศการครั้งนี้นะครับ ศิลปินทั้งสิบคนนะครับก็ด้วย ด้วยรวมตัวกันนะครับได้รวมตัวกันแล้วก็นำผลงานของตัวเองนะครับ มามาแสดงนิทรรศการนะครับในครั้งนี้ทุกคนจริงๆก็ได้เตรียมตัวกันมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของโควิดเข้ามาก็มีการขยับปรับเปลี่ยนเรื่องของวันที่นะครับ เป็นอีกหนึ่งนิทรรศการที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้น พอกลับมาจากศึกษาดูงานทุกคนก็มีพัฒนาการในการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองนะที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวผลงานของตัวของผมเองนะครับของผมก็ยังได้แรงบันดาลใจนะครับ ในวิถี ชนบทอีสานนะครับโดยผ่านเทคนิคของลีโนคัตนะครับมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน นะครับ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกความผูกพันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมอุดมคตินะครับที่เราสัมผัสมาตั้งแต่เด็กนะครับถ่ายทอดออกมานะครับเป็นผลงานนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายเองนะครับผมต้องกล่าวกราบขอบคุณนะครับท่านศิลปินแห่งชาติทุกท่านนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆด้วยนะครับในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ตลอดจนดูแลพวกเราในตลอดทั้งโครงการนะครับครุศิลป์นะครับที่เก็บตัวสร้างสรรค์ผลงาน นะครับเป็นเวลาประมาณสี่วันนะครับพี่ๆนั้นดูแลเราดีมากทำให้เราได้ทำงานศิลปะอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องคำนึงถึงอย่างอื่นเลยนะครับตื่นมาทำงานตื่นมา ทำงาน ฟัง คอมเมนต์จากอาจารย์นะครับ สิ่งที่คนทำงานจริงๆอยากอยากจะได้คือสิ่ง เหล่านี้นะครับคือหนึ่งปุ๊บปัจจัยที่เป็นตัวเอื้อให้เราได้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับซึ่งกรมส่งเสริมได้จัดโครงการดีๆเหล่านี้ นะครับ ขึ้นนะครับต้องต้องกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆครับผมครับขอบคุณมากครับ